สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคน มาลิ่นน้ำแม่เฒ่าแปงเด้อมื้อีนี้พี่น้องมาเยือนเฮือนใหม่นางน้อย
สบายด
เพิ่นผู้ยังแล้วเรียบร้อยเบิดแหละ
นั่ง นั่งอยู่หน้าระเบียงเย็นดีเนาะมื้อนี้ลมพัด
อืมเย็นลมเย็นขนาด
มามาสวัสดีครับ
สวัสดีจ้
สวัสดีคร
สบา
ับ
า
ยดีจ้า
สิมาถามข่าวถามข่าวว่าแม่เฒ่านี่เบิดไปเท่าไดแล้วหั้นนะเฮ็ดอันเฮือนนี่
ยังสรุปยังบ่ทันได้แน่นอน
บัดโตสรุปเลยไปเบิ่งอันช่องอันนางน้อยนางใหญ่นี่เด้อพี่น้องเด้อแต่วันนี้มาถามสะก่อนเพิ่นเบิดไปเท่าใดแล้วนี่เฮือนซำนี่นะเพื่อได้มีเงินมีหนาเมื่อในจะได้ที่ปลุกหลังน้อยๆให้ตาเมฆ
ไม่ต้องเหตุ
<laughs> ให้นางลุง
เออได้
เออฮะเออเราได้สงสัยอยากได้บ่ลูก เออแหละ
ได้บ่ลูกอยากได้บ่ลูก
อยากได้แล้ว บ่ได้ได้ดอกอยู่กับพ่อกับแม่ไปก่อนโอ้ยยังหลายปีพี่น้องเอ้ย
ได้เออ
ป้าไว้แนวนั้นก่อนยังหลายปี
ถมขี้ดินก่อนเพราะว่าแถวนี้เฮามันเป็นดินต่ำเป็นดินนาเด้
อืม เออ บ่ทมบ่ได้ดอกทางหลุมทางบ่ทม
อย่างขี้ร้ายก็ลดของเอื้อยลงมาหน่อยนึงคันอย่างถมบ่หลายก็
ทมก็มีแล้วหาหกหมื่นบ่
อืม
ดินกวงบ่กวงไปใส่เด้ไม่เท่าจีดนี่เนาะ
จ้ะ
ขี่รถออกไปล่ะ
คิดเข็นเลยดี
ฮะ สองสลึง
นี่
น่าซื้อให้ใหม่เพราะว่าอันนหันมันอันนั้น อัน
มันเป็นเหลี่ยม
สิบาทแทนน้อง
มันเป็นเหลี่ยม
ก็เลยซื้อตัวนี้ให้ใหม่
ว้า
ให้ตะเมฆใหม่
ขอบคุณค่ะ
นางน้อยก็ดีใจแล้วได้เฮือนหลังงามละ
สบายดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
สบายดีอีกรอบหนึ่ง
แม่สบายดีอีกรอบ
เอามาเบิ่งเฮือนนางน้อยเด้อพี่น้องเด้อมาขอถ่ายทำแหน่เห็นว่าก็ได้ได้เฮือนงามนี่ สิมาถามว่าเบิดไปเท่าไรแล้วอิหยังเท่าไรเนาะพี่น้องเพิ่นเลือกสีบัวได้เพดานเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยประตูนี่งามอีหลี งามนางน้อยเอ้ยประตูนี่แต่ว่าคันใดเฮานี่ อยากเงียงจักน้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ เงียงน้อยหนึง <laughs> เอ้ยกะยังบ่ทัน แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ช่างเมาบ่ตอนเห็ดคันใดนี่ <laughs> หัวเงียงเงียง โอ้ อยู่ทางพุ่นแล้วตาเมฆเฮาก็ได้ ทางหน้าเฮือนเพิ่นก็เลือกสีนี่ นั่งสบายเลยเฮือนอุ่นผัด ต่ำโพดเนาะพี่น้องเนาะนั่งเล่นแนวนี้ก็ สบายมันสูง คิดพิษแล้วยังวะ มันผันแล้วแล้วก็สร้างมันเถอะ ด้านในเพิ่นก็ติดฟงติดไฟเรียบร้อย
เหลือแต่ประตูเยี่ยม
อืม เฮาก็ได้มายามแล้วบัดนี้ มายามเฮือนนางน้อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ลูกบิดเพิ่นงามแต่เท่าไรลูกบิดนี่ มาเข้ามาเข้ามา
มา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 
เพิ่นซื้ออุปกรณ์นี่ได้ถือกว่าอ้นเด้อพี่น้องเด้อหักแล้วแต่
ได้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 
อืม
อืม
เจ้าซื้อลูกบิดเจ้าของเจ้าเท่าไร
อันแสนเศร้าแต่ว่าเป็นเงินบาทจักได้ปานใดเป็นเป็นเงินกีบเฮามันแสนเศร้า
อืม อืม แสนซาว
อืม
เจ้าซื้อได้ถืออะไรได้
อืม
ลูกบิดข่อยหัน เจ็ดร้อยห้าสิบลูกบิดข่อยนะ
ซื้อซื้อห่านแม่นี่น้องเด้ วีดเนี่ย
อืมบ่
ตัวนี้ตัวนี้นี่ซื้อห่านเวียดตัวนี้ฮะ
อืมได้ถือเด้อ
ห่านเวียดแต่ว่ามันก็เล็กโซ่คือกันเด้
อืมอุปกรณ์เฮือนข่อยน่ะข่อยซื้อแพงอะไรใด ข่อยได้แพงหักแล้วแล้ว
ตัวตัวทางหน้าหันหาสิบตัวทางหน้าหันตัวตัวนี้เขาเขาห้องสี่สิบพันตัวนี้
อืม อืม เออ
อืม
จะได้ถืออะไรจังวะ
อืม
โคมไฟเพิ่นก็ได้ถือกลัวเด้อพี่น้องเด้อของอ้นน่ะแพง
โคมไฟโคมไฟนี่โคมไฟนี่อันตามอันตามที่เบาไก่ตามที่สร้างไฟเขา
อ่าน
เขาเขาเบาเขาเบามานี่ เพราะว่าตัวตัวนี้ของเจ้ามันบ่มีสเตเตอร์นี่แพงกว่าตัวนี้มีอันสเตเตอร์นี่มันเป็นรุ่นเก่าแล้วมันพอนเขาว่าหั่นนะ
อืม อืม เออบ่มีได้
เออเออ
ข่อยบ่มีอันนี้
แต่ว่าเวลาดอกไฟขาดไปยังนี่เฮาสิต่อยากสุดเลยได้เนี่ย
ของเจ้าหั่นใด
เออระเบาฮะ
อืมแนวนั้นบ่
เออสร้างไฟเว้า แล้วก็ราคามันพอนแล้วว่ามันเป็นเป็นแบบเขาเขาเขาจะขายออกเด้
เออ มันถือกลัวเนาะ พอดีเป็นตาแพงแล้วเฮือนนี่
เออ
ดีแหละ
เด้ห้องเด้
อืม ใช้เปิดเบิ่งดู อืม ห้องนี่ซ้ำกันเนาะ
ของสร้างว่าของค่อยชิ้นใหญ่กว่าหน่อยนึง
เบิดจักล้านแล้วเบิดจักล้านแล้ว
อันนี้ฮะ ยังบ่ทันได้สรุปครบถ้วนสมบูรณ์เนาะเพราะว่าช่วงมือที่
คำนวณดู
สรุปตอนเฮาเอาอันทออันนั้นลงลงค่ะ
ให้แล้วให้แล้วเอออุ้มเนี่ย
โอ้ยทั้งขี้มูกทั้งน้ำตา
เป็นเงินกีบเฮาสามสิบ สามสิบแปดแล้วแต่ว่าค่านั้นมาเฮาก็ซื้อยิกย่อยๆยังบ่ทันได้ไล่
เออยัง ยังพันไหลเนาะ
ยังบ่ทันได้ไล่แต่ว่าค่าไฟตัวไฟนี่ตัวไฟนี่มื้อนั้นหั่นสองล้านกับเก้าพันแล้วมาซื้อวางงวดหลังๆนี่มันบ่พอละอีกห้าแสนผู้ได้แล้วเลยแต่ว่ายังบ่ทันได้อัน
อืม อืม
ยังบ่ทันได้ไล่ค่า
เจ้ากะว่าฮอดฮอดฮอดบ่สามแสนบาท
สามแสนบ่
เจ้าว่าฮอดบ่สามแสน
สามแสนนี่บ่บ่ฮอด
เบ็ดเสร็จ บ่ฮอดเนาะ
สองสองแสนหรือสองแสนปลายนี่ฮอดแถวนี้เพราะว่าเฮาสรุปมื้อนั้นก็ถึงสามสิบแปดล้านมันก็ถึงแสนปลายแหละเนาะ
บ่ฮอด อืม อืม
บัดนี้ก็ซื้อยิกๆย่อยๆย่อยๆมาผ่านมานี่ก็
อืม
อันนั้นอีก
อันนี้นี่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 คือเป็นอันนี้ โอ้สีโอ้ยโอ้ย
สีมันนี่เด้สีมันสร้างข้างนี่เด้อ่ะ
สีเนาะอืม แล้วก็มันเพแล้วซะดอกบ่ว่า
บ่
แม่เอ้ย
ติ
บ๊ายบาย
<laughs> เอาเบิ่งห้องน้ำกันนะบัดนี้
ของคือกัน
พอดีแล้วพี่น้องเอ้ย เฮือนนางน้อยพอดีเป็นตาหักตาแพงเนาะ
นี่เด้เด้อเด้อ
อืมทางนี้มุงสังกะสีเอาเนาะเฮือนครัว
สังกะสีได้
เออนี่เด้อเออเจ้าก่ออันนี้ค่ะไว้คักแน่เนาะ
เออ
คักแล้วคักแล้ว เฮ็ดสิ่งเลย
อันนั้นเฮ็ดสองบอน
อืมหมองเตาไฟเนาะ
เออ
สางเอ้ยเต็มตีนนางน้อยเด้อสีนี่
อืม ทางทางนี้เด้บ่ได้อันก่อขึ้นบ่ทางนี้
อ่ะเขาให้เขาจะใส่อันนั้นเอาใส่แงงเอาใส่ใส่ตะนางหั่นเด้
เออใส่ตะนางให้มันแจ้งเนาะ
เออ ให้มันแจ้งแล้วก็ล่มลงแน่เด้
เออแนวนั้น
อันนี้สองอันตัวนี้
อืมห้องน้ำ เออคักแล้วนี่สีอันทางพื้นนี่ห้องน้ำนี่
อืม
เอาไหม
มักน้ำอยู่ตัวนี้สีดำนี่ได้ ตัวพื้นนี่ ห้องน้ำเพิ่นก็
เขาเสียอะไรนี่เอาตัวนี้ห้องเส้นนี้เลยตี
พอดีแหละพี่น้องเอ้ย
โมเมนต์ห้องมันตัวนั้นมันดีเงาอ่ะอีบ่
อืมอันเด้เพิ่นเราก็เฮ็ดสิ่งเฮ็ดหยังคักแน่เลยพี่น้องเพิ่นครัวเรา
อืม
ประตูอีกเดี๋ยวนี้ที่ให้เขาเจ้าเอ็นประตูให้
เฮาผัดเฮ็ดสิ่งผัดได้ไปดังอยู่นอกคือเก่า <laughs> บ่ยามมันควันเด้จ้ะพี่น้องเอ้ย
อันนี้
มีมีทางออก
อืมเฮ็ดอันล้างน้ำฝนออกไปพุ่นเนาะ
อันนั้นล่างออกไปปุ๊บในไฟค่ะ
อืม
ในห้องน้ำมันเหลือเยอะนี่
ตู้เย็นมาตั้งไสบัดนี้
ตู้เย็นมาตามนี้แหละอ่ะ
ตั้งนี่
ตู้เย็นน้อยๆนึง
มันมันก็เป็นตู้เย็นหน่อยแน่เด้
อืม
แต่ว่ากล้องน้ำนี่สิได้ซี่มาพี่อีกนี่เด้นี่เด้บ่อน้ำตัวนี้ค่ะเอาออกว่าเออละเนาะ
อืม คักแล้วนะ
นี่เด้
อืม
นี่ท่อน้ำนี่
เออ
เสียบตัวนี้เขาไปใส่หัน
คักแล้วนะเจ้าเฮ็ดนี่
พอระบายทางหลุม
อืม
ท่อระบายท่อท่อน้ำนี่อยู่ลงมือในท่อบางใหญ่
นอนพอ
เออ
ท่อลอยเลยเด้
อืมเอาแนวนั้นเลยมันจังไหลสะดวก
นี่เด้ อืม อืม
เอาสิมังบอก
บ่ได้ใส่เหล็กบ่นี่
ใส่ได้
อืมใส่อยู่บ่
ก็จะใส่ได้เออแถวนี้ใส่เบิดละเล็กนี่แถวนี้นี่
อืม คักแล้วเอาน้ำมาติดหอยหมออยู่นี่มันนะ
อืม
เราหากระทาสีพี่น้องทาสีประตู
อาสีประตู
โอ้ไวขนาดสร้างนี่ทันใจขนาดเนาะสร้างเนาะ
แม่น <laughs> จองได้เด้อสางเด้อ
อืม <laughs> ทันใจขนาด
อันมี เอฟ ซี ถามมาหลายๆเนาะจนแชทมาถามว่าสร้างนี่นะเคยไปทำงานอยู่ประเทศไทยบ่เคย แล้วก็ไปทำงานก่อสร้างนี่แหละ
อืม
ต่อไฟพอ
โอ้
เป็นช่างไฟพอ
สร้างไฟพร้อมเนาะ
เออแต่ว่าบ่ฮู้จักฮู้จักหมู่บ้านนี่ก็เลยว่าจ้างให้ผู้อื่นแก้เขามาไฟให้ค่ะว่าจังสิให้เขาเฮ็ดให้แล้วก็แล้ว
ฮะเออเออ แม่นแล้วเนาะขอบมันสีอันนี้สีตับหมูเนาะสีมังคุดครับสีบัว
ต่อมาก็เป็นสีขาว
ตักสีขาวเลยมัน
สีขาวบ่ค่อยเห็นเนาะนี่เดี๋ยวเพิ่นทาสีขาวใส่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่เคยเห็นเบิ่งนี้ค่ะไปเบิ่งมา
เดี๋ยวถ้าเบิ่งที่ช่องนางน้อยอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องทางนี้ก็มาถามว่าเบิดงบหลายปานใดแล้วเพิ่นว่าประมาณบ่บ่ฮอดสามแสนดอกเนาะแล้วเม็ดเสร็จเนาะสองแสนปลายเนาะ
บ่บ่ฮอดสาม หม้องสองแสนปลายแถวนี้แหละ
รวมทั้งค่าสร้างได้
ค่าสางสะฮอดได้บ่
โอ้ คันฮอดค่าสร้างสิฮอดเด้
เอ้าก็ต้องรวมเลยเนาะ
เออ แล้วว่าทอทออุปกรณ์นี่
บ่แล้วรวมค่าสร้างแล้วค่อยถามเจ้าเดี๋ยวนี้
รวมค่าสร้างพุ่นแล้วมันเหยียบสามแสนพุ่นแล้ว
หันแล้วข้อยก็ว่าสามแสนขึ้นอยู่ได้สามแสนอยู่
คันทอทออันนี้แหละ
คันว่าบ่ฮอดแล้วถือว่าก็พอเฮ็ดอยู่เนาะนี่สามแสนปลายพู้นแล้วคันบวกค่าสร้างค่าสร้างก็ซาวล้านแหละพี่น้องเอ้ย
วันนี้แล้วเขาจะเฮ็ดต่อเติมออกจากที่เฮาเว้านี่เฮาก็เติมให้เขาอยู่ได้นี่ฮะเพราะว่าตอนเว้ากันน่ะเฮือนครัวบ่ได้เด้ได้แต่ห้องน้ำบัดเฮือนครัวก็ให้เขาเฮ็ดให้อีกเด้
อืม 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 เติมออกไว้อีกเนาะ
เออเติมออกไปอีกบัดตัวนี้ก็
เป็นซาวห้าล้านบ่
ตัวตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ให้เขาเฮ็ดให้เด้เหาะหางลิ้นนี่เด้เพราะว่าตอนนั้น
อืม เออบ่ได้เว้าหางลิ้นเนาะ
เฮาเฮาบ่ได้เว้านำเขาเด้วันนี้ให้เขาจะเฮ็ดให้
อืมอ้าวพี่น้องเอ้ยเฮือนนางน้อยก็เบิดอยู่ประมาณคันแล้วเบ็ดเสร็จก็หลักสามแสนขึ้นพู้นแหล้วเนาะ
แม่นแหละ
สามแสนกว่าน้อยๆ
ไล่ค่าคาจ้างได้คันโบราณค่าจ้าง
เออรวมค่าสร้างเพิ่นว่า ประมาณเบิดอยู่สามแสนกว่าเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนค่ะมารับชม เฮือนนางน้อยเด้อจ้าเด้อ
ฝากซองครอบครัวสาวผู้ไทยในอยเด้อจ้า
ลาไปก่อนจ้า เอาเล่นขนาดอันนี้กับพี่น้อง
มันเย็น
แม่งเอ้ย เย็นได้อยู่นี่เนาะลมวอยๆอยู่บ่ฮ้อนพี่น้อง ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย